หกแปด ครับ สัตว์ที่มี diploblastic embryo จำแนกได้จาก embryo ระยะใด diploblastic นะครับก็คือพวกที่มีเนื้อเยื่อเจริญ สอง ชั้นนะ เนื้อเยื่อเจริญเนี่ยมันจะมี ectoderm mesoderm แล้วก็ endoderm ใช่ไหม ectoderm ชั้นนอก mesoderm ชั้นกลาง แล้วก็ endoderm ชั้นในครับ แต่ว่าพวกที่เป็น diploblastic embryo นะครับ di แปลว่า สอง ครับ พวกนี้จะมีเนื้อเยื่อเจริญเนี่ยแค่ สอง ชั้นครับ คือ ectoderm ชั้นนอกกับ endoderm ชั้นในเท่านั้นครับ ไม่มี mesoderm ที่เป็นชั้นกลางนะโอเคนะครับ กลุ่มนี้จะเรียกว่า diploblastic embryo ครับ ซึ่งไอการที่เราจะสามารถเห็นได้นะครับว่ามีการแบ่งเนื้อเยื่อเจริญเป็นชั้นเนี่ยสามารถเห็นได้จากตัวอ่อนระยะ gastrula ครับ อันนี้นะครับตัวอ่อนเนี่ยเวลาที่มีการปฏิสนธิใช่ไหมระหว่างเซลล์ไข่กับสเปิร์มเนี่ยก็จะได้ไซโกตมา ไซโกตเกิดการ cleavage ครับเพิ่มจำนวนเซลล์เป็นลักษณะคล้ายๆกับลูกน้อยหน่าเรียกว่า morula จากนั้นครับจะมีการสร้างช่องว่างเนี่ย blastocoel ขึ้นมาภายในตัวอ่อนครับ ตัวอ่อนที่มีช่องว่าง blastocoel อยู่เราจะเรียกว่าตัวอ่อนระยะ blastula ครับ จากนั้นตัวอ่อนระยะ blastula เนี่ยจะเริ่มมีการจัดเรียงเนื้อเยื่อเป็นชั้นๆครับ เกิดเป็นชั้นของเนื้อเยื่อเจริญขึ้นมานะ ไอชั้นเนื้อเยื่อเจริญเนี่ยครับจะเห็นได้ในระยะ gastrula ครับ gastrula จะเป็นขั้นตอนนะครับเป็นระยะเนี่ยที่อยู่ต่อจาก blastula อีกทีหนึ่งครับเห็นไหม gastrula ตรงนี้นะครับเป็นช่วงที่มีการจัดเรียงครับชั้นของเนื้อเยื่อเจริญ ถ้าทำเป็นสีนะครับจะเห็นได้ชัดแบบนี้ครับโอเคนะ พวกที่มีเนื้อเยื่อเจริญเนี่ยจะมีแบ่งครับเป็นพวกที่มีเนื้อเยื่อเจริญ สอง ชั้นกับ สาม ชั้นครับ diploblast เนี่ยครับคือพวกที่มีเนื้อเยื่อเจริญ สอง ชั้น ส่วน triploblast ครับ tri แปลว่า สาม นะ อันนี้จะเป็นพวกที่มีเนื้อเยื่อเจริญ สาม ชั้นครับหรือก็คือเป็นพวกที่มี mesoderm ด้วยครับ เห็นไหมครับว่ามันมีส่วนเนี่ยที่เป็นชั้นสีแดงตรงนี้อยู่นะ สีแดงเนี่ยครับแสดงถึงเนื้อเยื่อที่เป็นชั้น mesoderm ครับ สีตรงนี้ก็ดูไว้ดีนะครับ สีฟ้าเนี่ยครับมาแสดงถึงชั้น ectoderm สีแดง mesoderm ครับ แล้วก็สีเหลืองเนี่ยแสดงถึงชั้น endoderm พวก diploblast ครับอย่างที่บอกว่ามันจะมีแค่สีฟ้ากับสีเหลืองครับ คือมีแค่ชั้น ectoderm กับ endoderm แค่นั้นครับโอเคนะครับ ไปดูมาดีนะ diploblast เนี่ยก็เช่นพวก hydra ครับ พวก hydra เนี่ยจะมีเนื้อเจริญแค่ สอง ชั้นสำหรับข้อนี้ครับ อย่างที่บอกไปว่าเราเห็นเนี่ยไอการจัดเรียงชั้นเนื้อเยื่อเจริญเนี่ยครับที่ระยะไหนครับ ระยะ gastrula นะครับที่ระยะนี้นะ gastrula เวลาพูดถึงเนี่ยครับการจัดเรียงของเนื้อเยื่อเจริญเป็นชั้นเนี่ยให้นึกถึงระยะ gastrula เอาไว้เลยครับ ตรงนี้เป็นลักษณะเด่นของระยะนี้นะโอเคนะครับ ข้อนี้ตอบข้อ สี่ ครับ ตอบข้อ สี่ นะครับ morula กับ blastula เนี่ยชี้ให้เห็นแล้วนะ ส่วน neurula ครับ อันนี้ก็จะเป็นระยะที่อยู่ต่อจาก gastrula อีกทีหนึ่งครับ ตามชื่อเลยครับ neurula เนี่ยเป็นระยะที่เริ่มมีการสร้างระบบประสาทขึ้นมาครับ ระบบประสาทเนี่ยจะเป็นระบบแรกๆนะครับที่มีการสร้างขึ้นครับ เพราะว่าตัวของระบบประสาทจะสามารถเข้าไปควบคุมระบบอื่นได้อีกทีนะ ดังนั้นเวลาสร้างระบบอวัยวะเนี่ยระบบประสาทจะเป็นระบบกลุ่มแรกครับที่มีการเจริญขึ้นมาก่อนครับ โอเคไหมก็อยู่ต่อจากระยะ gastrula เลยครับสำหรับ neurula นะโอเคครับข้อนี้ตอบข้อ สี่ นะครับ นึกถึงการแบ่งนะครับของชั้นเนื้อเยื่อเจริญเนี่ยให้นึกถึงระยะ gastrula เอาไว้ครับ